ฉันขอร้องฉันขอร้องฉันว่าอย่าทำอะไรฉันเลยฉันไม่บอกใครหรอกฉันขอร้องฉันขอร้องจริงๆอย่าทำฉันเลย
สารวัตรนิติได้ตัวอย่าง DNA จากหลักฐานที่ผู้ต้องหาทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุ จนทำให้เราได้รู้ว่า ผู้ต้องหาเป็นแรงงานต่างด้าว ที่เข้ามาทำงานก่อสร้างอยู่แถวนั้น
เฮ้ย ผมเป็นตำรวจ ไปคุยกันที่โรงพักหน่อยดิ
คดีนี้จึงถูกปิดลง เพราะว่าคนร้ายถูกวิสามัญครับ
โทษทีนะหมวด
ครับ
แต่ฉันอยากให้ทุกคนลืมทุกอย่างที่สารวัตรนิติเคยสืบสวนมาให้หมด
ทำไมล่ะครับสารวัตร ถ้าเราเอาข้อมูลเก่ามาใช้ก็น่าจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ
แล้วถ้าข้อมูลที่เรามีอยู่ไม่ถูกต้องล่ะ ต่อไปนี้เราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่
แต่คดีนี้มันเกือบ2 ปีแล้วนะครับสารวัตรมันยังพอมีหลักฐานอะไรที่ให้เราได้สืบได้หรอครับ
ฉันเลยให้นายกับจ่าสู่อยู่ในทีมสอบสวนด้วยไง นายสองคนเป็นคนที่นี่ เราต้องเริ่มสืบจากคนใกล้ตัวเธอ ฉันรู้ว่าคนที่เนี่ยไม่มีใครอยากพูดถึงเธอจนเหมือนเธอไม่รู้จักกับใคร แต่ฉันเชื่อว่าฆาตกรต้องรู้จักกับเธอ และรู้จักกับเธอเป็นอย่างดี
ทำไมสารวัตรถึงคิดว่า ฆาตกรกับจันรู้จักกันล่ะครับ
โดยธรรมดาแล้วเนี่ยถ้าคนร้ายต้องการแค่ปล้นทรัพย์หรือต้องการข่มขืนอาจจะแค่ทำร้าย หรือถ้าต้องการที่จะฆ่าเหยื่อจริงๆอะ การลงมือแค่ครั้งสองครั้งก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้เหยื่อเสียชีวิตได้ แต่นี่ มีร่องรอยการถูกแทงด้วยมีดถึง14แผลและที่ข้อมือของเธอเนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหม
รอยถูกมัด
เธออาจจะถูกทรมานก่อนที่ฆาตกรจะฆ่าเธอ จาสุแหยม
ครับ
เอาชื่อของเธอไปเช็คกับธนาคารทุกธนาคาร ลองดูว่าเธอมีการทำธุรกรรมทางการเงินไหม แล้วก็เช็คถนนทุกเส้นในระยะ 20 กิโลเมตรที่สามารถเดินทางไปวัดดอนเหนือได้ ดูว่ามีใครเห็นหรือได้ยินอะไรในคืนนั้นหรือเปล่า
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่า ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลยครับสารวัตร
BUGABOO อินเตอร์